โซมโอทีชีวิตโอเลย
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นครับ อันนี้บรรยากาศตอนเลิกงานแล้วครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ทีม เวทีปรับ คอสตูม เวทีเครื่องเสียงกำลังเก็บเครื่องของครับ สวัสดีครับป้าหน่อยเป็นไงครับขายดีไหมเมื่อคืนนี่
ไม่ได้ขายค่ะ
หนาวอยู่ป่ะครับเมื่อคืนนี่
อากาศเย็นนิดหน่อย
เย็นนี่ป่ะ เย็นดีนะไม่ค่อยมียุงเนาะ
ค่ะอากาศเย็นไม่มียุง
บอกวันนี้ไปไหนต่อวันนี้
วันนี้บ้านตาดทอง
บ้านตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสบ่
ยโสธร
เดินทางประมาณกี่กิโลเมตรนี่100 กว่าโลบ่
100พอดี
101พอดีเลย
97หรือ 101
โอ้ ตามไปได้พี่น้องเด้อเมื่อคืนนี่คนวิกแตก ขยายสังกะสี2 รอบประชันครับพี่น้อง สนั่นมันไหวครับ
โอ้ยขอบคุณแม่
จริง
15 ปีที่เหลือ
อันนี้ใครครับนี่ครับ
เอาจุกราไม่เอาบวงประโอนครับผมกำลัง
แนะนำตัวนะครับครับสวัสดีครับ อะไรก็โลโลโลนี่อย่างโลโลนะครับ
เอาสวัสดี
อโลแปลว่าอะไร
ด่าลุงตู่หรือเปล่าด่าลุงตู่ไหมนี่
พ่อแม่พี่น้อง เอาไม่ได้ด่าครับผมอะตัวจริงมา
โลโลโลดิ
มันพูดเราไม่รู้เรื่องมันด่าเราก็มีเด้
ผม
มันไม่ใช่เนาะแม่เนาะไม่ใช่เลยเนาะ
ใช่พอดีผมอยากจะพูดมีอะไรจะสารภาพนิดนึงครับพอดีผมไม่ได้อยากจะเลียนแบบลุงครับแต่ว่ามันเป็น
สารภาพอะไรอีก
เขาเรียกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้คนมีความสุขผมก็เลยเลียนแบบลุงครับ อย่าลุงอย่าว่าผมนะ
ครับผมเอาลองเปิดสโลแกนลุงตู่ดิ เคยดูคลิปลุงตู่สคริปต์ไปยัง
เอา ดูบ่อยแล้วกัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาสโลแกนลุงตู่หน่อยพูดยังไง สวัสดีครับ
พูดสักคำดิพูดสักคำดิ
มันมีอยู่คนนึงนะ
เดี๋ยวผมพูดแค่นี้ก็ก้าวขาไปแล้วครึ่งนึง
เลียนแบบให้นะเลียนแบบให้หน่อย
ครับ ครับผม
มันจะมีอยู่คนหนึ่งพูดภาษาไทยก็คือนะ
ผมพูดภาษาผู้ไทย
ไอ้ปรับนะมันจะพูดว่า ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู้ขู่สุคนครับนะ
ให้ดูนี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่สกลคนบ้านขมิ้นนะ
อ๋ออันนี้ผมก็นึกว่าลุงตู่ประยุทธ์
นี่ไงนี่ถอดเสื้อ
นี่
นี่ถอดเสื้อพูดเหมือน
โอ้ถอดเสื้อไหม
นี
นี่พูด
มาเปิดสโลแกนซะหน่อยดิ
่
เปิดสโลแกนว่าไงดิแฟนคลับ
นั่นไงผมว่าแล้วหายไปนานก็เป็นอย่างนี้เลย
หายนานนะพี่น้องเนาะ โอ้แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วพระเอกเรานะ
โอ้ตาคงตาขี้หมดแล้ว
โอ้จะไปลำแล้ว
เฮ้ยมันไม่รำแล้วหมดเวลารำแล้ว
เป็นไงพี่โดน
ครับ
ฉายาว่ายังไงนะ
ฉายาลุงใช่ไหม
ฉายาพี่โดนน่ะ
ฉายาผมคนเลี้ยงช้างโทนเพชรบันแพงครับ
คนเลี้ยงช้างบ่ โอ้มาอยู่บ่ครับเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี้พอได้เล็กๆน้อยๆครับผมไม่ถึงกับหมานครับผมแต่ก็ยังพอได้ซื้อน้ำกินอยู่ครับ
บ่ โอ้ไม่ถึง ถ้ามันประมาณเท่าไหร่ถ้ามัน
ถ้าหมานนี่ก็เหมือนพี่ๆรุ่นใหญ่เขาครับ
500 600เหรอ
ก็ประมาณเป็นพันขึ้น ก็ปกติก็ได้เล็กน้อยก็ดีใจผม
ครับโอ้ยเดี๋ยวเขาชินหน้าชินตาก็ได้เยอะแล้วเจะนี่นะครับ
ขอบคุณด้วยสำหรับพี่ๆที่มอบรางวัลให้ไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้มานะ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ทุกท่านที่คอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
โดยมีแรงผลักดันครับผมฮะจากพี่ชายสุดหล่อพี่ประชอน
เนี่ยอันนี้ take care ดีอยู่แล้วคนนี้ครับเนี่ยใครมาก็ดูแล take care ดี
ดูแลดีครับผม
ครับผมสุดยอดสุดยอด
ดีนะไม่ส่งเข้าห้องน้ำ
เออ
นะครับพี่ดูแลทุกอย่างเลย
ดูแล ไล่แต่กูอาบน้ำทุกวัน
โอเคมากครับขอบคุณพี่ตูนมากนะครับเด้อขอให้มันมาครับ
ครับ
ครับ เพกรอแต่เด้อวันนี้รอแต่เด้อ
เป็นไงครับ
ฝากอะไรหน่อยฝากอะไรหน่อย
เลยหน้าขาว
หน้าขาวเป็นแว่นเลย โอ้รู้สึกว่าข้างบนนี่ใสติ้งเลยนะรู้สึกว่าจะเหมือนลุงตู่แล้ว
ไม่ที่บอกว่าไซปิ้งเขาบอกหน้าผากลุงตู่แกจะพูดอยู่
เราจะเหมือนลุงตู่แล้ว พูดมากไม่ได้เดี๋ยวไอ้มาชอนเครื่องโทรศัพท์ใส่ตอนพี่น้องตามมาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศโดยรอบครับ ขอบคุณเพื่อนเยี่ยมเอาสีผมได้เป็นยังไงหัวแตะบ่นะ
บ่ยอมไหม
ยอมไหมโอ้คือยอมสีผมเทแต่จะไปลุ้นเลยโอ้ยแม่นเพลออันยกสองนิ้วโคโลนะรูปเพลอ
ไปเลยไม่ต้องดู
รูปเพลอสองนิ้วนะ
ฟ้ายิ้มคนไว้
สู้ตายฟ้ายิ้มเลยตุ้ยเป็นไงตุ้ยนะ
กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วบ่โอ้เสียใจกับน้องคนอยู่ครับ อันบาดเจ็บในขณะทำงานนะโอ้อันทีมงานในจอนะครับนายตุ้ยเอาคอตูมก็จะเสร็จแล้วคอตูมอ่ะโอ้ขยันขันแข็งสุดยอดสุดยอดมีแต่คนกล้ามหุ่นดีๆมาถามมาเบิ่งอีกครับพี่น้องเก็บตกบรรยากาศเล็กน้อยครับพี่น้องเดี๋ยวแปนฮอดหน้างานเดี๋ยวลงตัวจะถ่ายเบิ่งอีกครับเด้อบัดนี้ก็สิถ่ายซุมื้อนะครับบัดนี้มีโทรศัพท์ใหม่แล้วครับบัดนี้เดี๋ยวสิถ่ายเก็บบรรยากาศตามงานให้เบิ่งครับส่วนผู้ใดอยากเบิ่งกลางคืนกันสวัสดีครับรอเนาะเจ้า
พ่อหน้าปลาโดนแล้วคือเก่าปลาแห้งรอครับ
แม่นว่า
คิดพ่อได้ตามหาตลอด
ถึงมันจะเป็นคำที่เสแสร้งแกล้งเว้ากันดีใจอยู่ยองรอ
เอาอีหลีอีหลี
นี่แหละครับบรรยากาศครับคนเดี๋ยวบิ๊กแตกมาขึ้นบิ๊กแตกสนามมันไหวครับเมื่อแรงกับไปรอรุ่นจังหวัดยโสครับสิมีคนเบื้องหลายปะเสร็จเรียบร้อยแล้วทีมงานประดับครับเดี๋ยวทีมงานเวที ว้าย ผู้ใดล่ะนี่ บ่าวบ้านไหนนี่ บ่ได้เอาเห็ดมาขายบ่ ไปกินแกงเห็ดเด้ มันคือสิแซ่บนี่
เห็ดไตเบี้ยละปะ
เห็ดไตเบี้ย เห็ดไตเบี้ยแล้ว คือเว้ย ทีมงานแดนเซอร์ก็พร้อมหมดแล้วครับ แต่มันยังออกไม่ได้ มันคารถ ขอบบุญขอบคุณเอฟซีแฟนคลับสาวน้อยสุขุมสุขคนนะครับเด้อ เมื่อคืนที่อยู่ใกล้ๆ มาให้กำลังใจสาวน้อยครับเมื่อคืนนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ อันนี้การเอาจอ LED ได้นะครับ ขึ้นรถครับนี่ครับ ลากขึ้นเลยนะครับ ลุงพงษ์ สู้สู้
สู้สู้สู้
ทั้งขับรถ ทั้งเป็นพ่อครัว ทั้งเฮ็ดอันจอ LED ได้นี่ โอ้ นั่นสนั่นหวั่นไหวนี่ครับ รับอย่างเดียว
ประดับคนหลายเลยเยอะๆ เนาะ
โอ้ หุ่นดีแต่ว่าอึ้งปอวะ
ประดับคนหลายเยอะ
ๆ หลายส่ำได้ประดับ เขาก็ว่าคนขาดอยู่นี่ เดี๋ยวนี้
ประดับขาดดีแล้วนี่
ขาดอยู่ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิได้ออกอีกคนนึงอยู่ว่าซั่นน่ะ
ลุงตู่ขอกำลังใจให้จอด้วยนะ
ครับผม
ฝากช่องลุงตู่ด้วยนั่นน่ะ
เอาพูดเลย
ก็ให้ลุงตู่พูดน่ะ พูดไม่เป็น
<laughs> เอ้า
อะไรตรงนั้นอะไรก็พังอะไรก็นี่ เป็นกำลังใจให้หน่อย
อยากฟังเสียงแม่บุญแล้วครับ
ค่ะ ก็พูดอยู่เนี่ยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
จอได้ใจดีนะ จอได้ใจดีทุกคนนะ
เดี๋ยว
จอได้ใจดีทุกคน
ทำไมครับ
จอใจดีทุกคน
ดีใจหรือใจดี
ใจดี
แตกต่างกันครับ ใจดีกับดีใจนะครับ
แต่ถ้ามีอะไรมานี่ดีใจ
เดี๋ยวใจเย็นครับ ถ้ามีแล้วจะแจ้งครับ อันนี้ครับ รถพ่อใหญ่แหลมครับนะครับ รถประจำเพิ่นครับ ทีมงาน โอ้ ผู้ใหญ่บ้านขึ้นไปจอดไกลแล้ว อยู่ตะดงตะป่าผม บ่มีหม่องจอดรถครับ เพื่อจะได้ถ่ายกัด เก็บคงเก็บของแล้วบ่ล่ะพี่น้อง ปกติก็อยากถ่ายตั้งแต่เขาเต้ยลาพุ้นล่ะครับ แต่มันก็ค่าน้ำมันอันนี้แหละครับ เก็บของเก็บเวทีนะครับ โอ้ แม่นหยังเนาะบัดนี้เนาะ สาวๆ อาบน้ำครับพี่น้อง มาเบิ่งสาวๆ อาบน้ำ หนู โอ้
สวัสดีค่ะ
คือ
พี่น้องค่ะ ก็อันเตยล่าแล้วค่ะ อาบน้ำ
เตยล่าแล้วอาบน้ำ ยังไม่ได้สัมภาษณ์เลย เขาทำงานอยู่ อ้าว พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ฮอดแล้ว รอบแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ ผู้ที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลาย ผู้ที่ยังบ่ติดตามก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ลุงตู่นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันพุ้นละครับ หน้างานใหม่ครับ ค่อยเจอกันใหม่ครับพี่น้อง เนี่ยไง มันติดตรงนี้เนี่ย วัดเพิ่นกำลังพัฒนาครับพี่น้อง มีแต่เดิ่นครับ อันวัดวาก็ยังบ่ทันมีปานใดครับพี่น้อง โอ้ คันมีเงินก็เป็นตามาสร้างฮ่วมเพิ่นอยู่เลยครับเนี่ย นี่หม่องศาลาก็ยังเอาแนวอ้อมอยู่ครับพี่น้อง มีแต่ศาลากับห้องน้ำครับ ตรงนั้นก็มีแต่เดิ่นวัด อ้าว ป้าแขก ป้าแขก ไปไหนเมื่อคืนนี่คน
โอ้ สวัสดีครับ
สนั่นหวั่นไหวบ่เมื่อคืนนี่
หลายคนหลาย
เขาย่องมาแล้วป้าแขก เขาย่องว่าป้าแขกนี่เป็นคนเว้าตลก อันขบขันเนาะ เป็นตาเบิ่ง เป็นตาฟังลาว แล้วเว้าม่วนเหรอเขาว่าครับ
ผู้ใดว่า
แฟนคลับ FC ครับ มาคอมเมนต์ครับ
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับ
บ่ ไปไสต่อครับมื้อนี้ครับ
มื้อนี้ไปยโสบ้านตาดทองครับผม
บ้านตาดทองบ่ครับ
ครับ ผมเก็บสายเมรุยังบ่ทันแล้ว
เป็นคนนั่นบ้านไหนเกาะ จังหวัดร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ดครับผม
ครับ บ้านอิหยังเกาะ
อยู่ในตลาดเลยครับ
อยู่ในเมืองแล้วบ่ครับ โอ้
ครับ บ้านนี้ก็อยู่วงการนี้มาเป็น 20 กว่าปีครับ
ครับผม
จนมาฮอดลูกสาวน้อย
มื้อนี้คือไปเห็นถอดเสื้อโชว์กล้ามในมื้อนี้
มันก็อากาศหนาวไหมครับ
<laughs>
คันเย็น คันอากาศร้อนผมก็ถอดแล้วครับ
โอ้แข็งแรง
พี่น้อง
แข็งแรงทั้งขับรถทั้งเฮ็ดงาน
ครับ บ้านนี้ก็เอาสายเมรุขึ้นแล้วล่ะ แล้วก็สิเก็บกิจสถานหลายๆอย่าง
เพื่อเนาะ ไปเจอกันหน้างานใหม่ไปครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม พี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ ขอบคุณหลายครับ
ครับผม